สวัสดีครับวันนี้เรามาดูตัวคูโบต้า24แรงม้าขับเคลื่อน4ล้อนะครับสภาพสวยๆ นะครับ ชั่วโมงก็ไม่เยอะครับพี่น้องชั่วโมงก็แค่ 2,000 1,217 นะครับ 1,217 ชั่วโมงแค่นี้เอง ครับมีเครื่องตัดหญ้าให้ด้วยนะครับ17เดี๋ยวเราฟังเครื่อง สภาพก็สวยๆเลย อีกตัวหนึ่งก็ เป็นตัวนี้ครับ คูโบต้า ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ 11,000 11,000 110,000 110,000นะครับดาวได้ผ่อนได้ไหมครับตัวนี้ ไม่ได้นะครับซื้อสดนะครับตัวนี้ชั่วโมงก็ไม่เยอะนะ ชั่วโมงก็ ประมาณ 1,000 12,000 2,300 2,300นะครับสวยๆงามๆอย่างนี้เลยนะครับพี่น้อง